เอามาตั้ง
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊นง
จ้า
ค่ะเจ้นง FC ก็ถามอยู่ผู้ใกล้ชิด คือคันเลขปู่ออกมานี่เจ้นงก็สิเสี่ยง กับเจ้าของนี่ก็สิฝันแม่น
จ้า
เจ้นงนี่ก็ฝันแม่นคือกันได้บอกคนอื่นถูกประจำบ่จ้า
ก็มีถูกแหน่ก็หลุดแหน่ล่ะจ้ะ <chuckles>
แต่ส่วนมากก็เข้าเด้งวดแรกๆเลยที่เฮาเฮ็ดกันนี่คือ เป็นเลขเจ๊นง
จ้า
ที่เฮาเจอกันเนาะแล้วก็สัมภาษณ์เจ๊นงงวดนั้นก็คือเข้า
จ้า
คือว่าสิได้มาสัมภาษณ์ปู่จันนี่ก็บ่ธรรมดา เพราะว่าเจ๊นงเป็นคนขอร้องปู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ขอร้องเพิ่นบ่ค่อยอยากออกกล้องปานใด จ้ะ
เพิ่นย้านกล้อง
จ้ะ บัดนี้ก็คือว่าหั้นล่ะจ้ะ ภูมิเปิด เวลาอิหยังมันก็เลยมาเหมาะเจาะหรือว่ามาลงตัว
เพิ่นใจอ่อนจั่งใดเพิ่นจั่งออกกล้องให้ปู่ก็ได้
ก็ที่แรกแรกเพิ่นก็ถูกตั๋วมาหลายเนาะ ถูกตั๋วถูกต้มมาหลายจ้ะ บัดนี้ก็เลยว่า ลองอีกจักตั้งหนึ่งนี่เชื่อใจทางช่องเพิ่นจั่งซี้นะ
อื
ครับผม
ม
จ้ะ บัดนี้เลาก็เลยว่า เอ้า ก็ได้เลาว่าจั่งซี้นะจ้ะ
คือส่วนมากเจ๊นงอยู่นำเพิ่นนี่เลขเพิ่นนี่เข้าบ่อยแม่นบ่ค่ะ
จ้า เข้าบ่อยอยู่จ้ะ ส่วนมากนี่สิหลายงวดอยู่จ้ะจั่งหลุด
แต่ว่า แต่ว่าสิมีคนมาเอาบ่หลาย
จ้ะ แม่นค่ะ ส่วนมาก
ส่วนมากจักคนมาบนแต่ละรอบ
ก็สิมีแบบสองสามคนจั่งซี้น่ะจ้ะ สิเป็นวงแคบแคบ
อืม
บ่ค่อยรู้จักหลาย
อืม
จ้า สิบอกต่อกันแต่วงแคบแคบแหมจ้ะ
คือถูกแม่นบ่ค่ะ
จ้า
อืม ค่ะ บัดนี้ก็มื้อนี้สิเป็นความฝันเจ๊นงว่าสิตรงกับปู่บ่ เพราะว่าผู้อยู่ใกล้ชิดจะ
จ้าลอง เอาเลขไปเสี่ยง
ก็สิซื้อได้เนาะ
จ้า
ฝันจั่งใดก็ค่ะ
ก็ในความฝันคือจั่งอยู่วัดแหมค่ะ อยู่วัดแล้วบัดทีนี้ เป็นบุญกฐิน บุญใหญ่ บุญอิหยังนี่ล่ะ บัดนี้ผู้ใดที่ว่าเพิ่นนั้นมาทำบุญ ให้จดรายชื่อลงในกระดาษไว้แหมจ้ะ
อืม
เพิ่นก็จดรายชื่อลงในกระดาษไว้ แล้วบัดนี้มันสิมีคือจั่งกองสอยดาวแหม
อืม
กองสอยดาว มีของรางวัล มีหม้อหุงข้าว มีคือจั่งสอยดาวนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือ อั่น ผู้ที่ว่าทำบุญนี่ล่ะมีสิทธิ์ลุ้นโชคอยู่ในนี้แหมจ้ะ
อืม
เอ้า
<laughs> คือเป็นแปลกๆหลายอย่างไปเฮ้อเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย อยู่เฉยๆก็ล้มครับ
เจ๊กันล่มแหม
โอ้ย
บ่หันพักตูกับปิดเอง ระหว่างเจ้นงเว้าความฝัน
<laughs>
เนาะ
จ้า
เอาเว้าต่อบัดนี้
บัดนี้ จ้า บัดนี้ อั่น เพิ่นโลดว่าถ้าผู้ใดมาทำบุญก็สิมีสิทธิ์ลุ้นแม่นบ่ค่ะ บัดนี้ตกค่ำมา
อืม
ตกค่ำมาเพิ่นโลดบอกว่าอย่าฟ้าวเมือบ้านเด้อ คนที่ว่ามาทำบุญน่ะ มาลุ้นโชค อั่น ว่าผู้ใดสิได้รางวัลอิหยังแหน่
อืม
จ้า ก็ในความฝันก็ว่าไปฉีกกระดาษ อั่น เป็นชื่อไผชื่อมันน่ะจ้ะ อั่น พันม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่ในกล่องคือจั่งจับฉลาก
คือจั่งเราสิจับ อืม
จ้า บัดนี้ปรากฏว่าในความฝันนั้น คนนั้นเมียเบิดแล้วแหม เมียกลับบ้าน พากันกลับบ้านเหลือแค่บ่หลายคนแหมจ้ะ มะย่อมมะแย่มอยู่
อืม อืม
บัดนี้ หนูโลดว่า อั่น มันโลดมีกรอบรูปใหญ่ใหญ่เนาะ กรอบรูปใหญ่ใหญ่ บัดทีนี้ อั่น ก็เลยจับเอิ้นชื่อผู้นั้นให้มาเอา บัดนี้ในความฝันเจ้าของน่ะ เอ้า คือจกบ่ได้ชื่อเจ้าของจักเที่ยแท้วะ จั่งซี้แหม
อ่า
แล้วอยากได้แหมจ้ะ
อืม
อั่น บัดนี้ก็เลย จับบ่ได้จักเที่ย ไปหิ้วเอาแหมจ้ะในความฝันน่ะ
ไปหิวเอาโลด
ไปหิ้วเอาโลด คนบ่ค่อยอยู่หลายดอกว่าซั้น
อืม
ในความฝันก็ไปหิ้วเอา อั่น หม้อหุงข้าวว่าซั้นเดะ
อืม
ครับ
ไปหิ้วหม้อหุงข้าวออกมา อั่น ก็มีสองสามคนล่ะจ้ะนั่งเบิ่งอยู่นะ เอ้า คิดอยากอายบัดทีนี้ คิดอยากอายก็เลยมา อั่น เอามาคืนไว้ แต่ว่าตอนอุ้มไปน่ะเป็นหม้อหุงข้าว แต่ว่าเอาคืนมาเป็นบาตรพระแหมจ้ะ
อืม โอ
เอามาตั้งคืนบัดเป็นบาตรพระเนาะ
้ฝันดีแท้
โอ๊ย คือเป็นจั่งซั้นว่าซั้น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็พากันจับเอิ้นชื่อผู้นั้นผู้นี้มาเอาไปเบิดแล้วในความฝัน อั่น ที่ว่าอุ้มไปก็บ่เอาแล้วล่ะจ้ะ เอามาตั้งคืนไว้คือเก่า ในความฝันก็ โอ๊ย บ่พ้อชื่อเจ้าของจักเที่ยเว้ย เครียดบัดทีนี้
อืม
อ่า
<laughs> เออ บัดนี้ อั่น แล้วเครียด บัดนี้ อั่น ป้าแหมจ้ะ ป้าเพิ่นเลยว่า นงนงว่าซั้น มาเอาแม้อันนี้น่ะ ของมึงน่ะ มาเอาว่าซั้น อั่น เพิ่นโลดตัด มันสิเป็น อั่น พวงเงินแหมจ้ะ พวงเงินคือจั่ง อั่น เขาเอาไปห้อย อั่น หมอลำน่ะแหม
ครับ
แต่ว่า อั่น เฮ็ดเป็นรางวัลเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น เอามาเอานี่ของมึงก็ดีใจหลายในความฝันน่ะ เอ้า เพิ่นคือเอาให้วะจั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
เนี่ยมันเหลือนี่น่ะของมึงน่ะมาเอาโลดว่าซั้น
อืมได้เป็นของเจ้าของ
จ้า ในความฝันน่ะดีใจแรงดีใจแรง ว่าได้เงินหลายว่าซั้น
อืม
อั่น ก็รู้เมื่อตื่นแหมจ้ะ
อืม
จ้า แต่ว่าเครียดว่าของเจ้าของบ่มี บัดยามเพิ่นเอิ้นไปเอาเพิ่นไปเอาเอิ้นไปเอาเงิน
แบบนี้
ครับ
ก็แสดงว่า งวดนี้เจ้นงต้องได้ สิเข้าความฝันเจ้นงพร้อมได้เจ้นงมีเลขแล้วบ่
จ้า ก็มีเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
เอามาแต่ไส
อืม
ในความฝัน
เลขมาเสี่ยง
ได้ตัวไหนครับเจ๊ที่เสี่ยง
ได้ ก็เอาตัวอันนี้ก็คือเสี่ยงฝันแล้วก็ฝัน
ครับ
เอาไปใส่ใต้หมอนไว้
เออ
อืม
เป็นยังไงฝันดีเลย
จ้า ก็ฝันนี่ล่ะจ้ะที่ว่า
ครับ
ได้พวงเงินนี่ล่ะ
โอ
<laughs> จ้ะ
้
โอ้ มีใบร้อยใบพันแหม
ครับ
<laughs> เต็ม
มีตัวใดแหน่คะนะ
ไม่สู้บ่ล่ะ
โตนิดก็ได้
อืม
837
จ้า
กับอีหยังนี่8070ชุดนี้มันบ่ที่เสี่ยงไว้
จ้า ชุดนี้ล่ะที่ฝันเมื่อคืน
โชว์โชว์มาเลยครับเจ๊ อืม อันนี้เป็นความฝันของเจ๊นงใช่ไหมครับ
จ้า
837นี่มาจั่งใดจ้ะ
837นี่ ก็เป็นเลขอันนี้ล่ะจ้ะ เป็นเลขว่าอั่นสิเข้านี่ล่ะจ้ะ
อืม โอ้
จ้ะ ลองเอาอั่นเสี่ยงเบิ่งว่าสิฝันดีบ่ ถ้าบ่ฝัน ก็คือสิตัดออกหั้นนะ
อืม
อืม
จ้ะ ถ้าบ่ฝันดีก็คือสิตัดออก แต่ว่า ว่าได้เงินก็เลยเลือกเอา
มาหลอกแม่นบ่
ถือว่าฝันดีนะเจ๊เนาะ
อืม
จ้า ป๊าดในใจดีใจหุ่มๆๆ เอ้า มันคือเอิ้นไปเอาวะจั่งซี้แหม
มีตรงปู่จันทร์บ่คะนะ
ก็มีตรง80จ้ะ
อืม
มีตรง80
73นี่73เลขปู่งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ เป็นแนวทางจ้ะ
ครับผม เป็นแนวทางเนาะ
80
จ้า คันมักก็จั่งตามเล็กเล็กน้อยน้อยก็ได้จ้ะ
70 เป็นชุดที่ว่าเจ้นงเสี่ยง ฝันว่าได้เงิน
จ้า ได้พวงเงิน
ได้พวงเงิน
พวงเงินพวงบักใหญ่หนึ่ง สะออนหลายในความฝันน่ะ
ยกอีกรอบ
ดีใจแรง
แสดงว่าเลขต้องอยู่ในชุดนี้แหละจักสิตัวใดเนาะ
จ้า
ฝันว่าได้พวงเงินฝันดีอยู่เด้ เป็นแนวทางชอบจังตามเนาะค่ะเนาะ873 83 87 73 80 70นะคะ เจ้นง ฝันดี เอาไปเสี่ยงเลขฝันได้หิวเอาหม้อข้าวเลขก็สิบ่เข้าแล้วบ่หิวเอาหม้อข้าวเนาะพี่น้อง
ฮัลโหลครับ
ค่ะ พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเจ้นงฝันนะคะ บางงวดก็บ่ฝันเนาะค่ะเจ้เนาะ
แม่นจ้ะ บางงวดก็บ่ฝัน